เงาปริศนาแห่งดอยสุเทพ ใครกันแน่ที่รอเซ่นไหว้ ณ เชิงเขาดอยสูงของเชียงใหม่ ยังมีตำนานของยักษ์กินคนที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเบาๆ ประวัติที่เล่าขานมานับพันปี ปู่แสะย่าแสะเป็นยักษ์ผู้ปกครองดินแดนแถบดอยสุเทพมาแต่โบราณ เชื่อกันว่าเคยมีอำนาจเหนือชาวบ้าน และเรียกร้องการเซ่นสังเวยมนุษย์ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดสัตว์ยังแดนเหนือ และทรงห้ามการฆ่ามนุษย์เซ่นสังเวย พร้อมให้คำมั่นว่าถ้าหยุดพวกเขาจะกลายเป็นผู้พิทักษ์ป่าแทนการเป็นภัย จากวันนั้นปู่แสะย่าแสะจึงเปลี่ยนจากยักษ์กินคนเป็นวิญญาณผู้เฝ้าป่าเขาไฮไลท์ลึกลับที่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้ ทุกปีที่หมู่บ้านชาวลัวในเชียงใหม่ยังมีพิธีเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะด้วยควายเซ่น เพราะเชื่อว่าท่านทั้งสองยังสถิตอยู่เพื่อปกป้องผืนป่าจากภัยพิบัติและวิญญาณชั่วร้าย ตำนานนี้ยังผูกกับการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ การเซ่นไม่ใช่เพื่อความกลัว แต่เพื่อเคารพในวิญญาณของผู้เคยอยู่มาก่อน แม้จะเคยเป็นยักษ์กินคน แต่ก็เลือกเปลี่ยนชะตาด้วยการสำนึกและเสียสละ ปู่แสะย่าแสะไม่ใช่เรื่องหลอน แต่คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนจากผู้พรากชีวิต เป็นผู้คุ้มครองชีวิต เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้เราจะมีอดีตที่น่ากลัวแค่ไหน แต่หากเลือกเปลี่ยนเราก็สามารถเป็นพลังบวกให้โลกได้